โสดาบันให้ได้หรือมูลเหตุของการที่จะเป็นโสดาบันให้ได้ ฟังคำตถาคตเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น หรือกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร การแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เหตุพวกนี้ผู้เจ้าบอกถึงยังทุศีลอยู่ก็จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเพราะวันหนึ่งเนี่ยสุตตะพวกนี้จะมาเตือนเรา และทำให้เราเปลี่ยนทิฏฐิได้ณวันใดวันหนึ่ง ดังนั้นสุตตะของพระศาสดาสำคัญมาก ถ้าโยมจะสวดมนต์ก็เนี่ยหยิบตัวนี้ไปสวดได้เลย คำที่หลุดจากปากผู้เจ้าเนี่ยสวดได้หมดดีหมด นะ แต่บทที่พระศาสดาสวดด้วยพระองค์เองคือ บทนี้ปฏิจจสุบาทสายเกิดและสายดับ นะ ในปฏิจจะเนี่ยจะประกอบด้วยอิทัปปัจจยตา อย่างที่อาตมาถามโยมเมื่อกี้ว่าผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาตรงเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตา นะ ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่ง